สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนหมู่พวกลูกหลานทุกท่าน กับพบพ้อกับยายดวนคือเก่านะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะ ก่อนนอน ยายดวนสิเอาเรื่อง หลอนปอบสีนวด มาเล่าให้พี่น้องฟัง อันนี้ก็คือเรื่องจริงเด้อพี่น้องยายดวนสิเล่าให้ฟัง อันช่วงนั้น ช่วงยี่สิบกว่าปีขึ้นหลังนะ หมู่บ้านยายดวนมันเดือด มันเดือดผีปอบอาละวาดพี่น้อง เว้าเรื่องผีปอบนี่บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อเด้อพี่น้อง บัดนี้ ก็ไปหาหว่านไฟ หว่านไฟใจดำพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าหว่านไผ่ดำเนาะเอามาปลูก อันอยู่หน้าบ้านพี่น้องแล้วก็รอบบ้านหลังบ้านอ้อมไปเบิดพี่น้องยายดวนนั่น เพิ่นว่า หว่านไผ่ดำนี่ มันสิกันปอบกันผีพี่น้องกันฟ้าผ่าฟ้าลง เพิ่นเว้าเนาะผู้เฒ่าเด้อพี่น้องอันนี้ ความรู้จากอัน พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเล่าให้ฟัง บัดนี้ ยายดวนนั่น ก็ไปหาขอพี่น้องขอมาขอมาเงี้ยงเดียวพี่น้องเงี้ยงเดียวนี่แหมแง่งเดียวนี่แหม มาปลูกพี่น้องบัดนี้มันแพร่เนาะ ผู้ใดก็มาขอผู้นั้นก็มาขอผู้นี้ก็มาขอกับปันพี่ปันน้องไปปลูกประกันย่านผีปอบพี่น้อง แต่ว่ามันก็ป้องกันได้อีหลีเด้อพี่น้องบ้านไผ่ดำนี่ ยายดวนบ่ได้เว้าเด้อ บัดนี้ มื้อนั้นเนาะ ยายดวนนี่นั่งอยู่บ้าน เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกากว่าๆก็คือก็คือทุ่มกว่าพี่น้อง ยายดวนได้ยิน อันเสียงอันเสียงพ่อใหญ่อันข้างบ้านตรงข้ามกันนั่นล่ะ เพิ่นว่า อัน เพิ่นเอิ้นยายดวนเอิ้นแต่อีหวึงเนาะอีหวึง มึงมาเบิ่งแหน่นี่อัน ยายมึงสะเอะ คือสะเอะโดนแท้ แต่ว่าคันแม่นภาษากลางก็สิว่าสะอึกบ่พี่น้องเนาะ ภาษาอีสานว่าสะเอะบ้านยายดวนนี่เพราะว่ายายดวนก็บ่ใครรู้แบบว่าศัพท์ภาษาอันกลางแหมพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนอีสานโดยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง พันเปอร์เซ็นต์ พุ่นล่ะ บัดนี้ยายดวนก็เลยเรียนไป ยายดวนไปนั่งเบิ่งยายดวนก็เลยถามว่าเราสะเอะโดนแล้วบ่พ่อใหญ่ เราก็เลยว่าห้วยเป็นชั่วโมงกว่าแล้วเด้ เอาสะเอะแบบนี้ติพ่อใหญ่ว่าซั่นแม่นแล้วว่านั่งอยู่ก็สะเอะบ่พอสองนาทีบ่พอนาทีก็สะเอะสะเอะขึ้นแม่พี่น้อง บัดนี้ ยายดวนก็นั่งเบิ่งรอเบิ่งจะเข้าเนาะพ่อใหญ่ว่าซั่น ก็รอเบิ่ง แฮงสะเอะบ่เซาพี่น้องยายดวนก็เลยว่าจั่งซี้พี่น้องยายดวนปาก ปากมอแหมปากไว พ่อใหญ่ว่าซั่น บ่แม่นปอบเข้าเมียเจ้าบ่ยายดวนก็ว่าเลยล่ะเนาะ แล้วก็เลยว่าโอ๊ยหาเว้าแล้วว่าโอ๊ย แม่นอีหลีเด้พ่อใหญ่ยายดวนว่า คันเป็นแบบจั่งซี้นี่ ข้อยว่าปอบมายามเมียเจ้าแล้ว บัดนี้ สะอึกเป็นสองชั่วโมงกว่า ยายดวนก็เลยว่า พาเราไปหาหมอซะไปโรงพยาบาล ยายดวนว่านั่น ให้เจ้าสังเกต ถ้าเอาไปโรงพยาบาลนี่ ถ้าเราสิเข้าประตูโรงพยาบาล ถ้ายายเราเศร้าสะอึก ผีปอบเข้าแน่นอนยายดวนบอกเลย บัดนี้ เราก็เลยขี่จักรยานปั่นจักรยาน ไปบอกรถอัน แต่กี้มันบ่มี อี เอ็ม เอส เนาะพี่น้องเนาะมันเป็นรถแบบว่าสำหรับส่งคนป่วยอันไปโรงพยาบาลมันเป็นของอัน ของแต่กี้มันทันได้เป็นเทศบาลเนาะ มันยังเป็นสอบต.อยู่นะเป็นสภาตำบลน่ะแหม บัดนี้รถเขาเลยมาเอาไป เอาไป โดนเติบ บัดนี้เราเลยเอากลับเอาเมียกลับขึ้นมา ยายดวนก็ก็นั่งท่าเด้ก็เลยว่าพ่อใหญ่ เป็นจั่งใดหมอเขาว่าเป็นเป็นอีหยัง เราก็เลยว่าอุ้ยแม่นความมึงเว้าอีหลีแล้วว่า แม่นความมึงเว้า เอามันเป็นแนวใดพ่อใหญ่ยายดวนเลยว่าเนาะ อุ้ย สิเข้าประตูโรงพยาบาล เราเศร้าสะเอะว่าซั่น เราเว้าเนาะ รถรถสิเลี้ยวเข้าประตูโรงพยาบาลนั่นหยุดเลย บ่สะเอะ บัดนี้เขาไปตรวจหมอใหญ่ตรวจแม่เราว่า บ่มีโรคอีหยัง โรคกระเพาะก็บ่มีบ่มีโรคอีหยังเราว่าหมอก็บ่ให้ยามากิน บ่ได้เฮ็ดอีหยังยาก็บ่ได้ฉีดเราว่า ออกมา บัดนี้ เราก็เลยฟ้าวไปเอาฝ้ายผูกแขน มาผูกแขนผูกคอเมียเราน่ะแหมไปเอานำอัน แบบว่า นำของรักษาเขาเจ้าน่ะแหม เอามาผูกแขนผูกคอมื้อนี้พี่น้องแล้วฮอดบ่สะเอะเลยมื้อนี้ เพิ่นว่า ผีปอบนี่มันย้านโรงพยาบาล มันย้านเข็มฉีดยาเขาเจ้าว่ามันบ่เข้าไปนำเด้ สังเกตเบิ่งเด้อมันสิมันสิอยู่นอกนี่มันมันสิโตนรถลงเลยเพิ่นว่ามันสิบ่เข้าไปนำ เพิ่นเว้านั่นมันแม่นอีหลีมื้อนี้มื้อนี้ เราก็จนเซาสะเอะจากแต่มื้อนั้นมาแหม เราก็เลยว่าพ่อใหญ่เราว่าโอ้แม่นความมึงเนาะเราว่าอีหวึงแม่นความมึงเราว่าเราเอิ้นยายดวนเอิ้นแต่อีหวึงเนาะคำว่าอีหวึงนี่แบบ มันเป็นความเว้าที่น่ารักสำหรับคนภาคอีสานพี่น้องอีหวึงอีนางจั่งซี้แหม อีหล่าอีคำจั่งซี้แหม มันสิเป็นแบบว่ามันสิเป็นความแบบว่าน่ารักคำเว้าคือจั่งผู้ใหญ่เว้านำเด็กน้อยจั่งซี้พี่น้องนั่นล่ะ เราก็เลยว่าเป็นความมึงเนาะว่าซั่นเราว่า บัดนี้มื้อหลังมาพี่น้องบัดนี้ อั่น น้องยายดวนนี่น้องนี่แต่ว่าลูกพี่ลูกน้องพ่อมันน่ะเป็นน้องอีแม่ บัดทีนี้มันคลอดลูกเนาะ มันไปคลอดอยู่โรงบาลบัดนี้มื้อนั้นหมอสั่งมันออกมา มันออกมาตอนบ่าย ออกมาบัดนี้ อันเรือนมันกับเรือนยายดวนก็บ่ไกลกันเดะ เยื้องกันอยู่ประมาณ ยี่สิบเมตรนี่ล่ะ แต่ว่ามันสิเป็นซอยเข้าไปเรือนมันน่ะ บัดนี้เสียงน้าไพ เสียงแม่มันน่ะแหมน้าไพเลาร้องขึ้น บัดนี้ยายดวนได้ยินเสียงร้องเนาะ ร้องแบบบ่แม่นร้องเล่นร้องหัวเดะ ร้องแบบตกใจนี่คือมีเรื่องเกิดขึ้นยายดวนก็แล่นไปเลย แล่นไปบัดนี้ ยายดวนก็เลยว่าเอ้ามันเป็นหยังน้าว่าซั้นมันล้มว่าซั้นเจ้ามันอยู่ไสว่าซั้นโอ๊ยคาเฮ็ดกับข้าวอยู่ลาวว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้มันผู้ใหญ่เนาะ ก็เลยไปคนอยู่เลาะนั่นล่ะก็ไปเอาขึ้นเอาขึ้นนั่งเอาขึ้นนั่งมันจะยังสะลึมสะลืออยู่ เอาขึ้นนั่งบัดนี้เลือดนี่มันแตกเนาะคิ้วมันแตกเนาะเพราะว่ามันตำใส่กับม้าหินอ่อน มันสิเป็นโต๊ะม้าหินอ่อนหินอ่อนอยู่หั่นมันตำคิ้วมันแตกเลือดมันออกบัดนี้ ยายดวนก็เลยว่า มันล้มมันล้มแรงอยู่บ่ แต่ว่ามันล้มอยู่แต่ว่าอั่นคิ้วมันนี่ไปตำกับอั่นกับโต๊ะม้าหินอ่อนเลาก็เลยบอกยายดวนว่า ไปเอิ้นเอาเจ้าปะทูน่ะแหม เจ้าปะทูนี่เป็นแม่นพ่อใหญ่เตยแต่ว่าเลาตายล่ะอั่นเว้าเว้าเว้าแต่หลายปีคืนหลังพี่น้องเนาะตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีพู้นเดะนี่ บัดนี้เลาก็เลยมามาฮอดเลาก็เลาว่าตักน้ำมาก็เลยตักน้ำใส่ขันมาให้เลา แล้วก็เป่าคาถาใส่เนาะจ่มคาถาน่ะใส่แล้วก็พ่นบัดนี้พ่นน้ำเป็นฝอยน้อยพี่น้องใส่หัวเนาะ พ่นสามเทื่อ บัดนี้ มันสะบัดตัวจั่งซี้ล่ะอั่นลูกสาวยายดวนนั่นเนาะ มันมึนตาขึ้นเมาโลดพี่น้อง ตานี่ใสคือตาหมาว้อนี่แหมมันก็ตาขวางละงางละงางมันก็เบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้ เบิ่งเหลียวเบิ่งคนยายดวนก็เลยว่าเอ้ามันคือเหลียวเบิ่งเราเป็นตาย้านแท้ยายดวนเว้าเนาะ บัดนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่เตยเลาก็เลยว่า มึงสิมาสู้กูบ่มึงคือเก่งแท้เลาว่าบ้า กูสิเอามึงตายแล้วเลาว่าจั่งซี้ล่ะผู้ใดมาแต่ไสมึงก็มาสิงมาซอมเนาะเลาว่ามึงล่ะมาหาพ้อหาค้นหาจนพ้อเลาว่าเนาะ บัดนี้เลาก็ผูก ผูกผูกคอน่ะแหมฝ้ายผูกคอเลาก็ผูกทบจั่งซี้แหมผูกแขนผูกขาให้เลากักเลากันแหมบัดนี้มันเลยมึนตาขึ้น มันก็เลยว่า หมู่เจ้ามาอิหยังมันว่า บัดนี้มันเลยมันก็เลยมือมันมันบายมันจับคิ้ว มันก็เลยว่ามันเจ็บคิ้วมันก็เลยว่าเอ้าเลือดข้อยออกมันว่าข้อยเป็นหยังมันว่า บัดนี้ แม่มันนั่นน่ะไผก็เลยว่ามึงล้ม มึงเป็นหยังมึงจั่งล้มมึงวินติบ่บ่ได้วินมันว่า คิ้วมันนี่แตกเลือดไหล บัดนี้มันเลยเล่าให้ฟังมันว่าพี่น้องข้อยกำลังว่าสินั่งข้อยสินั่งว่าสิอั่นว่าสิไปเอาลูกมันว่านั่งอยู่นั่นแหมข้อยว่าสิลุกไปเอาลูก มันนั่งอยู่ม้าหินอ่อนนั่น บัดนี้ ข้อยเลยเหลียวไปเห็นไก่ไก่น้อย มันว่า ไก่น้อยเข้ามาทางประตูบ้านแต่ว่าเขาแอ้มกำแพงดอกแต่ว่าประตูบ้านนี่มันผัดเป็นประตูเหล็กแม่นบ่มันเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องมันหลมไก่ บัดนี้ข่อยกำลังว่าสิไล่ไก่มันว่า มันย่างเข้ามาหาข่อยไก่น้อย ข่อยก็เลยล้มมันว่า ข่อยล้มลงเลยบัดนี้ พ่อใหญ่เตยเราเป็นธรรมเนาะเราฮู้เนาะ เราก็เลยว่าโอ้ยมันเป็นพายไก่น้อยตัวนี้ปอบแล้วว่าปอบพี่พายมันเป็นพายไก่แล้วว่า มันเข้ามา มันได้กินข้าวแม่ลูกอ่อนเบิ่งแหน่พี่น้อง บัดนี้พอดี เขาเจ้าก็เลยว่า นี่ล่ะ คันมันสิกินคนก็เป็นพาย เป็นพายไก่น้อยเข้ามาเข้ามาในบ้าน แล้วก็กักกับกันแหม แต่จากนั้นมาล่ะแล้วกักแล้วกันแหม มันก็บ่ได้ล้มได้หยังเลยแหมพี่น้องเพิ่นกักเพิ่นกันแหม เขาเจ้าก็เลยเว้ากันเนาะ เราเป็นหมอธรรมเนาะเป็นหมอแบบว่าเจ้าพระถูสำหรับสำหรับรักษาอันแบบว่าวันพระวันศีลนี่ยายดวนจังซี่แหมกับน้องคนที่มันล้มก็สิไปเป่าเพราะว่าเป็นเจ้าพระถูเดียวกันไปเข้านำเพิ่นน่ะแหม กันออกพรรษาเข้าพรรษาจังซี่ก็เอา ก็เอาธูปเอาเทียนพี่น้องขันห้า ไปขึ้นนำเพิ่นแล้วก็ไปเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรษาแหมพี่น้อง สมัยตะกี้เนาะ ผ้าป่ามาเด้อพี่น้องบัดนี้ปีใหม่ คนกรุงเทพเขาเอาผ้าป่ามา น้องยายดวนก็มานำกัน เขาเจ้าเอาผ้าป่ามาลงวัด เอาผ้าป่ามาจากกรุงเทพแหมมาลงวัด คนก็มาหลายเด้ บัดนี้ กลางเว็นเขาเจ้าก็เลี้ยงคนเนาะเขาเจ้าก็แห่กัน อันต้นดอกเงินแหมต้นอัน ดอกเงินผ้าป่าเอามาน่ะแหมเขาเจ้าแห่ลงวัด เขาเจ้าก็มีการเลี้ยงกันเนาะ เจ้าก็ก้อยเนื้อก้อยหยังบ่ได้กิน ก็ไปกินนำเขาเด้พี่น้อง ซดเลือดนี่โอ้ยกินก้อยเขาเจ้าว่า บัดทีนี้กลางคืนก็มีการมีมหรสพงานมีหมอลำเนาะ หมอลำกลอนซิ่งนั่นล่ะ งานเรียบร้อยบัดทีนี้ เชื่อบ่พี่น้องมื้อเขาสิเมือ มื้อเขาสิกลับบ้านน่ะแหม รถปิกอัพเนาะ เขาก็เมือนำกันน้องชายยายดวนก็เมือนำรถคันนั้น บัดนี้รถนั่นลงมอมันสิเป็นมอบ้านยายดวนมอลงมอแล้วมันจะขึ้นโนนน่ะแหม ลงมอรถหนัก รถหนัก หนักมันว่า ผู้ขับนั่น จนได้ป่อนป่อนคอป่อนหน้ามาถามว่า รถซะมาหนักแท้ เขาก็เลยว่าจักแล้วก็มีแค่สี่คนนั่งข้างหลังเขาว่า มันนี่สิบืนขึ้นโนนพี่น้องรถสิอั่นสิแล่นขึ้นโนนน่ะแหม จนสิแล่นขึ้นบ่ได้รถเขาบ่ได้รถเก่าได้รถใหม่ๆอันนี้พอดีมันก็เลยคิดพ้อน้องชายมันว่าปอบมานำบ่มันว่ามันก็เลยเอาตีนตำเพิ่นว่ามันเป็นกลเป็นมนต์เนาะบอกขอโทษพี่น้องมันก็เลยเอาตีนนี่แม่ตำออกเอาเราตีนตำตำจังซี่มันว่าโอ้ยอีปอบมึงเอ้ยมึงสิแล่นมานำกูหยังกูตีนตำมึงก็น่ามันว่ามันก็ใส่ตีนพี่น้องมันตีนแบบว่ามันตีนตำมันแบบว่าอากาศนั่นล่ะความว่างเปล่านั่นแหมมันนี่รถเบาแหมบัดนี้ผู้ขับรถโซเฟอร์เลยว่าเลยปอนคอออกมาแหมห้วยรถคือเบาแท้บัดนี้มันว่าแหมบืนขึ้นโน่นน่ะแหมบัดทีนี้ที่เว้าให้ฟังพี่น้องมันว่าไปฮอดกรุงเทพไปฮอดเขาก็ไปนอนเนาะตื่นเช้ามามันว่ามันเจ็บนิ้วโปตีนมันว่าเจ็บเจ็บมันว่าคือมีคนกัดนี่มันว่าทั้งสองข้างมันก็เลยว่าเนาะมันโทรมาเลยนี่มันก็เลยว่าเว้าอีแม่ฟังอีแม่ตอนทุกข่อยเมื่อน่ะรถหนักหนักมันว่าข่อยบ่จักความเฮ็ดข่อยคิดพ้อตั้งแต่เจ้าเว้าให้ฟังว่าคันไปไสมาไสจั่งซี้คันมันหนักคันคือจั่งอีหยังขี่เต็งนี่แล้วว่าอันให้ตีนตำเด้อตีนตำลงมันเป็นกลเป็นมนต์ข่อยก็เลยตีนตำมันว่า รถนี่ก็เบาบัดนี้ข่อยคือจั่งมีแนวกัดอีบ่ตีนข่อยนี่มันว่าแหมมันเว้าอีแม่ก็เลยว่าไว้ก็ปอบมันเลยว่าซั่นมันสู้มึงว่าซั่นมึงตีนตำมันลงมันเอามันก็กัดนี่บ่ตีนมึงอีแม่ว่ามันสู้บ่ได้สู้ตีนตำมันลงจากรถอีแม่บอกอีแม่บอกจั่งซี้เด้พี่น้องนี่ล่ะมันก็เป็นกลเป็นมนต์ชนิดหนึ่งจำไว้เด้อพี่น้องอันนี้ความจริงเด้อเพิ่นให้บอกเพิ่นให้เว้าถ่มน้ำลายกันเห็นผีปอบมันผู้ใดเป็นปอบหยังมาถ่มเลยถุยอีปอบมึงเว้าเลยเพิ่นว่าคือจั่งยายดวนนี่โอ้ยยายดวนเป็นคนบ่ย้านเด้อข่อยนี่ปากนี่ข่อยปากจัดอยู่แล้วคันรู้จักว่าเขาทราบว่าไผเป็นปอบแหมยามมื้อเช้านี่ข่อยสิปล่อยไก่ปล่อยเป็ดปล่อยหมูปล่อยหมาแต่ดึกๆพู้นแหล้วแต่เช้าๆพู้นอีห่าตำตับตำปอดมึงโอ้ยยายดวนปล่อยจั่งซี้แหล้วปล่อยไก่มันก็บ่มาใกล้เดะมันย้านเพิ่นว่านั่นล่ะมันก็เลยเป็นเคล็ดลับพี่น้องเพิ่นว่ามันเป็นกลเป็นมนต์อีแม่เลาเว้านั่นเทิงผู้เฒ่าล่ะเพิ่นบอกเพิ่นเว้าแบบนี้แหมพี่น้องก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังพี่น้องอันนี้มันเป็นเรื่องจริงเด้อพี่น้องยายดวนเล่านี่บ่แม่นเรื่องบ่แม่นเรื่องขี้ตั๋วโกหกเด้อก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังเป็นตาฟังบ่พี่น้องยายดวนสิถามพี่น้องเด้อบัดนี้ก็เป็นตาฟังก็ก็ก็คอมเมนต์มาหายายดวนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเบิ่งให้เบิดซุอย่างซุแนวเด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญก็กดติดตามยายดวนแหน่ยายดวนสิเอาเรื่องราวมาเล่าสู่ฟัง หลายเรื่องพี่น้องเรื่องตำนานก็มี เอาตำนานที่พ่อเล่าให้ฟังนี่ ตั้งแต่ยายดวนเก้าปีสิบปีจำความได้นั่นโอ้ยเราเล่าให้ฟัง บัดนี้อีแม่ก็เล่าให้ฟัง ยายดวนไปนั่งไสสมัยแต่ก่อนกี้เนาะผู้เฒ่าก็เว้าเรื่องผีเรื่องสางยายดวนก็สิเอามาเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องเฮาจั่งพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ